เอาเรื่องอะไรอีก ไปดวงจันทร์พอแล้วไปดูคลิปเก่าเรื่องไปดวงจันทร์จบแล้ว นะครับ จะไปทำเหี้ยอะไรจะสร้างไปทำไมยานอวกาศ วันนี้แม่งรถยนต์คนไทยก็ไม่มีสักคันมีรถตุกๆเรือก็ยังสั่งซื้อจากจีนแดง ใช่ไหมเรือดำน้ำก็ซื้อจากจีนรถถังซื้อจากยูเครนซื้อจากไหนยังไม่มีรถถังเป็นของตัวเองเลย แต่เสือกจะสร้างยานอวกาศเครื่องบินนักลำยังไม่มีเฮลิคอปเตอร์ก็ยังมีแต่เสือกจะสร้างยานอวกาศ มีความรู้ขนาดนั้นเลยล่ะครับจะสร้างยานอวกาศ ทุย ที่ว่า ประเทศนี้มันยังไม่มีเครื่องบินแม้แต่ลำเดียว มีแต่บั้งไฟ ฮะ วันนี้คุณมีนี่ทรงพลังที่สุดแล้วมาเลยเพ่ขอถ่ายหน่อยถ่ายไม่ได้ทำไมจะถ่ายไม่ได้ครับ ผมไม่ได้ไปถ่ายคุณตั้งนั่งขี้นะ ผมไม่ได้ไปถ่ายในบ้านคุณกำลังนั่งกินข้าวกับเมียนี่ผมกำลังถ่ายคุณปฏิบัติหน้าที่ทำไมจะถ่ายไม่ได้แล้ว นะ ถามเลยนี่เอ้า ตำรวจมาค้นตั้งด่านอยู่ในที่สาธารณะเนี่ยทำไมผมจะถ่ายไม่ได้ ถ้าคุณเข้าส้วมผมไปปีนถ่ายคุณเนี่ยผมผิดอันนี้ผมถ่ายอะคุณทำหน้าที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผมถ่ายถามมีสิทธิ์อะไรไม่ถ่ายมาแย่งเนี่ยแย่งกูต่อยนะเนี่ย ถือเอาเขาไม่ได้เอาแย่งดิแย่งดิ เนี่ยมึงยื่นมือกูต่อยนะกูบอกนะชิงทรัพย์นะเอาเด้มาเด้ ตั้งกล้องเนี่ยเอาเด้ มึงยื่นมือมามึงหน้าหงายแน่เอาเด้ ก็กูถือกล้องอยู่มาแย่งกล้องในมือกูอะเอาเด้เอาเด้เอามาเด้ กลัวหรอก กูมั่นใจกูไม่มีแผลกูไม่เคยทำความชั่วกูไม่มีความผิดกูไม่มีสิ่งเสพติดกูไม่มีคดี มาเลยมาแย่งเด้ กูจะได้คลิปอย่างสวยงามแล้วผมวันนี้มาร์คแม่งแทงสวนโอ้ยับสวนสวยมากครับครึ่งปากครึ่งจมูก แถมยังมีคลิปให้ดูด้วย อ้าว ครับ วันนี้ผมต้องการนักรบแบบผมเกิดขึ้นเยอะๆ ถ้ามีคนแบบผมเยอะๆประชาชนจะถูกรังแกไหมครับ เจ้าหน้าที่จะกล้ารังแกประชาชนไหมครับ ถ้ามีคนอย่างผมเยอะๆเนี่ย ตำรวจจะตั้งด่านสุ่มสี่สุ่มห้าจะกล้าไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งตั้งเจอคนแบบไอ้มาร์คคนสายพันธุ์มาร์คเพียบเลยเนี่ย เห็นไหมถ้ามีคนอย่างผมเยอะๆเนี่ยผมว่าด่านพวกนี้หายหมด ดังนั้นพวกคุณเนี่ย พร้อมที่ก้าวขึ้นมาเป็นนักรบ ร่วมกับผม นี่แหละคือการปฏิรูปประเทศ นี่แหละคือการปฏิรูปตำรวจ จริงกฎหมายก็ไม่ได้ให้สิทธิ์ในตำรวจทำอะไรแบบนั้นกับเราแต่เพียงเราไปยอมมันนี่เราจะเรียกร้องปฏิรูปตำรวจยังไงก็เถอะถึงจะไปรูปจะเขียนแล้วแต่ถ้าตำรวจไม่ทำตามมันก็จบอ่ะ แต่วันนี้ต้องปฏิรูปที่ประชาชนต้องไม่ยอม เฮียครับช่วยวิเคราะห์การสมานฉันท์ มันจะสมานยังไงอ่ะ ลองบอกว่าจะสมานยังไง มีกฎหมายแล้วบางที่ทำให้คนที่ทะเลาะกันรักกัน เกลียดกันก็ต้องแยกกันอยู่ใช่ไหมครับสมัยก่อนมีพรบปองดองนะมันจะปองดองได้ไงในเมื่อนี้ ก็คนไม่ชอบขี้หน้ากัน ฉะนั้นถ้าสองคนต่าง ทำตามกฎหมายก็จบ มึงไม่รักกันก็ได้ มึงจะเกลียดขี้หน้ากันก็ได้มึงจะไม่มองหน้ากันก็ได้ แต่มึงไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายหรือไปละเมิดสิทธิ์เขา ใช่ไหม เพื่อนบ้านบ้านติดกันเช้าก็จะถอยรถออกจากบ้านมึงจะไปเอาเข็นรถไปขวางเขาก็ไม่ได้ ประตูบ้านเขาใช่ไหมครับ นั้น ไอ้พรบปองดองมันจะออกมาทำเหี้ยอะไรล่ะก็คือ มันไม่ต้องปองดองแต่มึงอยู่ภายใต้กฎหมายมึงจะไปละเมิดเขาไม่ได้ สมานฉันท์ มึงจะเป็นตัวแทนของคนทั้ง60 ล้านคนเลยเหรอ มึงจะสมานยังไง ความจริงพวกมึงต้องฟังประชาชน ไอสัตว์ไม่ใช่รวบรัดตัดตอนแล้วเอาอำนาจเข้าใส่มือตัวเองนะ กรรมการหนังหน้าเขาอยากขอดูหนังหน้ากรรมการสมานฉันท์นะเนี่ย ถ้ามึงทำแล้วมันไม่สมานฉันท์นะมึงรับผิดชอบยังไง กูถามเหมือนกันเนี่ยไอ้กรรมการสมานฉันท์นะ มึงตั้งมาตัวแทนฝั่งละสองคนแล้วถ้าเกิดมึงตั้งมาแล้วประชุมกันแล้วใช้งบประมาณไปแล้วเก็บ จ่ายเบี้ยประชุมไปแล้ว แล้วถ้าเกิดไม่สามารถสมานฉันท์ได้หมาตัวไหนจะรับผิดชอบบ้างเย็ดมาก จริงไหม มึงจะสมานฉันท์ยังไงอ่ะกูบอกนะกรรมการสมานฉันท์มึงจะเอาอะไรมึงจะคุยกันเรื่องอะไร แล้วมึงคิดเหรอว่ากูจะเห็นด้วยกับมึงอ่ะ นะ แล้วมึงเอาสิทธิ์อะไรมาเป็นตัวแทนกู วันนี้ประชาชนส่วนใหญ่เป็นหมื่นเป็นแสนออกไปเรียกร้องเนี่ยมึงควรจะฟังเสียงคนพวกนี้ไม่ใช่แม่ให้หน้าเหี้ย 4-5 ตัวมานั่งประชุมกันแล้วบอกว่าเนี่ยกูจะเอาแบบนี้ พ่องตาย เย็ดมาก พอทีเธอไอสัตว์ ความคิดของใครกรรมการสมานฉันท์ในความคิดใคร มึงเคยถามประชาชนว่าเขาเอาด้วยกับมึงหรือเปล่า เย็ดมาก แต่เริ่มเยอะไอ้พวกเหี้ยเนี่ย ความเป็นผู้แทนประชาชนพวกมึงไปไหน ในเมื่อมึงเป็นผู้แทนประชาชนมึงต้องฟังเสียงประชาชนดิ ประชาชนเรียกร้องจะแบบนี้มึงจะเอาแบบนั้น ถามมีใครเรียกร้องให้มีการตั้งกรรมการสมานฉันท์บ้างเจ็ดมาก เคยมีใครเรียกร้องไหม พวกมึงเรียกร้องกันเองทั้งนั้นเนี่ย กูนึกบอกแม่เสียดายกูไม่ได้อยู่ในสภา กูจะถามเฮ้ยที่มึงจะตั้งกรรมการสมานฉันท์มึงถามประชาชนก็หรือยัง เขาเอาด้วยกับมึงหรือเปล่า แล้วมึงที่มึงตั้งแล้วมันจะจบไหม ไอ้กรรมการส้นตีนมึงเนี่ย กูเบื่อพวกมึงเต็มทีแล้วกูจะบอกให้ พวกมึงชอบอ้างสิทธิ์ ทั้งที่มึงไม่มีสิทธิ์ สิ่งที่กูให้มึงเป็นตัวแทนไปทำคือไปทำตามความต้องการของประชาชน แต่มึงไม่เคยทำมึงหาเสียงไว้อย่างมึงก็ทำอีกอย่างหนึ่งวันนี้มึงยังมาอ้างสิทธิ์หน้าด้านนะกูจะตั้งกรรมการสมานฉันท์มึงถามกูหรือยัง ว่ากูเห็นด้วยกับมึงหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้นักการเมืองหน้าเหี้ยพวกนี้นะกูไม่สนใจมึงอยู่แล้วกูเบื่อพวกมึงเต็มทีแล้ว คิดดูถ้ามีคนแบบผมเยอะๆนักการเมืองมันจะกลัวหรือเปล่าล่ะ วันนี้ที่มันไม่กลัวมันอยากทำอะไรก็ทำถึงเวลาพวกมึงก็หน้าโง่เลือกกูเข้ามาอยู่ไม่รู้กี่รอบอ่ะ ถามให้ใครมีสิทธิ์ที่จะตั้งกรรมการสมานฉันท์นะมึงเอาสิทธิ์อะไรมาตั้งกันนะ ตั้งเสร็จจบไหมถามหน่อยนี่ แก้ปัญหาได้ไหม เว้ยไอสัตว์ปฏิรูปประเทศวันนี้ยึดอำนาจมา7 ปีแก้ปัญหาได้ไหมล่ะ กูเสียดายไง ที่กูแม่งวาสนาไม่ถึงนะกูเข้าไปในสภาสนุกกูจะบอกให้กันนี้ กูนี่จะเป็นตัวแสบเลยแล้วกูจะไม่ชักเข้าชักออกด้วยละตรงๆแบบนี้ ตอบผมถามผมไม่ได้ก่อน ผมจะได้เอาคำพูดของพวกมึงเนี่ยไปบอกประชาชนที่เลือกผมเข้ามา ว่าเฮ้ยมันจะเอาแบบนี้พวกคุณเห็นด้วยไหม ถ้าไม่เห็นด้วยพวกคุณก็ออกมาผมจะนำคุณประท้วงเอง เห็นไหม แต่วันนี้ เรามีใครบ้างที่เป็นตัวแทนของประชาชน สสในสภามีใครบ้าง ถ้าผมไม่เอ่ยคุณถามประชาชนยัง ผมไปถามประชาชนผมโพสต์เอ้าประชาชนเห็นด้วยไหมที่เขาจะตั้งกรรมการสมานฉันท์ ถ้าประชาชนอยู่ในผมเห็นด้วยเนี่ยเอาจบ ถ้าไปดูโอ้โหแม่งมีแต่คนเห็นด้วยอ้าวพวกคุณไม่เห็นด้วยมานี่พรุ่งนี้เจอกันหน้าสภา เดี๋ยวผมจะพาคุณไปพบ ว่าคนกลุ่มนี้ไม่เห็นด้วยการตั้งกรรมการสมานฉันท์ เห็นไหม นี่คือสไตล์มาร์คพิทบูล ผมไม่มีผลประโยชน์อะไรอยู่แล้วตรงๆแต่เพื่อนนักการเมืองแบบผมแม่งไม่มีเลยสักคนในสภา ถ้ามีแบบผมสักคนอ่ะมึงเอ้ยการเมืองไทยเปลี่ยนแน่ ผมกลัวเฮียจะโดนดูเก็บก็เก็บสิครับ ก็ตายครั้งเดียวอ่ะ คนเราก็เกิดมาก็ตายครั้งเดียวอ่ะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ให้ทำแบบไหนบอกผมหน่อยดิ จริงไหม ถ้าไม่ทำแบบนี้คุณจะทำแบบไหนบอกผมหน่อยดิ ไอ้นักการเมืองที่ตั้งกรรมการสมานฉันท์มันอยู่ในสภามากี่สมัยแล้ว มันเคยแก้ปัญหาเหี้ยอะไรได้บ้าง แล้วทำไมกูจะต้องฟังมึงด้วยล่ะ กรรมการปองดองมึงก็ตั้งไปแล้วพรบปองดองก็ออกไปแล้ว แก้ปัญหาเหี้ยอะไรได้บ้าง ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจก็ตั้งไปแล้ว 5-6 ชุดแล้วแก้ปัญหาเหี้ยอะไรได้บ้าง แก้ไม่ได้เพราะมึงไม่ทำตามที่ประชาชนก็เรียกร้องไงแค่นั้นเองนี่จะมาตั้งกรรมการสมานฉันท์สมานฉันท์เหี้ยอะไรกัน ประชาชนก็เรียกร้องเรื่องนึงมึงไป ตั้งกรรมการอีกเรื่องนึงไอ้ควาย แค่มึงทำตามคำเรียกร้องประชาชนก็จบไม่ต้องตั้งกรรมการเสียเวลาด้วย งั้นวันนี้ตื่นนะพี่น้องเลย แค่พวกคุณตื่นรู้ลุกขึ้นมาสู้ก็จบแล้ว ผ่านอีกเรื่องได้ไหม ยังไงฟังผมแล้วไงบอกแล้วไงว่าเนี่ยแหละสไตล์มาร์คพิทบูลแบบนี้แหละ ผมจะไม่ยอมก้มหัวให้ความเฮงซวยต่อไปแล้ว โอเคยังพี่น้อง ง่วงยัง จะนอนยังมันมากครับได้ประโยชน์ไหมครับ ถ้า happy ชอบก็ขอกำลังใจสักนิดนึงจะได้รู้วันนี้ฟังแล้วงงมึนนะผมเชื่อคุณไม่เคยได้ยินใครพูดแบบนี้หรอกนะ มีแต่หลักการเฮงซวยที่มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ แล้วก็มีการเอาประชาชนบังหน้า แล้วก็แอบอ้างอย่างนั้นอย่างนี้อ้างสิทธิ์เอาสิทธิ์ประชาชนไปใช้ แต่เพื่อผลประโยชน์ตัวเองทั้งนั้นน่ะไอ้สัตว์ แล้วนี่มึงไม่ต้องมาอ้างเลยตั้งกรรมการสมานฉันท์ไอ้สัตว์มึงบอกไม่เอาสืบทอดอำนาจมึงยัง พลิกลิ้นได้เลยเย็ดแม่ จริงป่ะ พวกมึงบอกเองว่าไม่เอาสืบทอดอำนาจพอท้ายสุดเป็นไง พวกมึงก็ยังตบัดสัตว์เย็ดแม่แล้วมึงจะมาตั้งกรรมการสมานฉันท์กูจะเชื่อได้ไงมึงจะตั้งกรรมการสมานฉันท์จริงๆอ่ะ เออกรรมการหัวหรือเปล่าไอ้เหี้ย สมานฉันท์กันเองหรือเปล่าแต่ไม่สมานฉันท์กับกูหรือเปล่า กูเป็นประชาชนน่ะกูไม่เห็นด้วยอ่ะกูไม่มีสิทธิ์ค้านพวกมึงเลยไง กูออกมาประชุมกันไอ้เหี้ยไป โดนคดีกันเต็มไปหมดมึงไม่เคยฟังเสียงพวกกูเลยเด็กๆแม่งออกไปโดนคดีกันเต็มไปหมดมึงไม่เคยฟังเลยไอ้เหี้ยถึงเวลามาสรุปรวบรัดรวบหัวรวบหางตั้งกรรมการสมานฉันท์พ่องตายควาย เฮ้ยวันนี้กูไม่มีสิทธิ์เข้าไปพูดในสภานั่นเองอ่ะ ถ้ากูมีสิทธิ์เข้าไปในสภาแล้วมึงหนาวกูบอกแค่นี้นะ กูจะไม่ยอมให้นักการเมืองแบบเก่าๆเฮงซวยเฮงซวยเนี่ยนะ ต่อให้ประธานปิดไมค์ก็ไม่สามารถห้ามเสียงกูได้อยู่แล้ว กูสามารถตะโกนในสภาได้โดยไม่ต้องใช้ไมค์อ่ะ วันนี้มึงทำงานกันไม่คุ้มค่าเงินเดือนกูบอกแค่นี้แล้วกันไอ้เหี้ยสสเนี่ย มีใครกล้าแบบผมบ้างไหมล่ะ มีใครกล้าพูดแบบผมตรงๆวันนี้ไหม บอกท่านประธานนะกูไม่เคารพได้ไหม ก็ทำตัวไม่น่าเคารพทำไมกูต้องเคารพด้วยล่ะ มึงอยู่ในสภามากี่สมัยแล้วเคยยืนข้างประชาชนไหม เคยแสดงจุดยืนไหมวันนี้กูไม่เอากูค้านหัวจนฝาเพราะวันนี้ประชาชนกำลังเดือดร้อนกูไม่ยอม ผมยังไม่ได้รับรายงาน โอ้คนอย่างนี้เหรอ มึงก็ควรจะเลิกเล่นการเมืองไม่ต้องนานแล้วจะบอกให้ มันหมดสมัยเลยนักการเมืองจอมหลักการ นะครับแต่เป็นหลักการที่ปักบนขี้ควายอ่ะ ปักบนกองขี้หมาไอ้เหี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ้างหลักการเนี่ยแก้ปัญหาประชาชนไม่ได้จะมีประโยชน์อะไรกูไม่จำเป็นต้องทำตามหลักการ แต่กูจะทำตามความต้องการของประชาชน มึงว่าอะไรมันสำคัญกว่ากัน หลักการกับความต้องการประชาชนมึงว่าอะไรมันสำคัญกว่ากัน <laughs> เห็นไหม รัฐธรรมนูญก็มนุษย์เขียนขึ้นมา หลักการก็มนุษย์ตั้งขึ้นมา เลยแต่ความต้องการประชาชนใช่ไหม ก็เหมือนกันวันนี้ ความต้องการประชาชนไม่ได้รับการตอบสนองจะเสือกตั้งหลักการขึ้นมาว่าจะมีกรรมการสมานฉันท์ไอ้ชิบหาย เขาเรียกร้องแก้รัฐธรรมนูญ เขาเสนอลงชื่อกันเป็นแสนๆตีตกเฉยเลยแล้วจะมาร่างฝ่ายค้านร่างรัฐบาลส้นตีนเนี่ย ทำไมไม่เอาร่างของประชาชนน่ะเย็ดแม่ เขาลงชื่อแทบตายหายสัตว์มึงโยนทิ้งเฉยเลยอ่ะสสแบบนี้เหรอจะมาเป็นตัวแทนประชาชนเย็ดแม่ มึงไม่ฟังเสียงประชาชนเลยมึงเอาแต่เสียงพวกมึงไงเย็ดแม่ ไอ้สวไม่ต้องไปฟังมันเพราะไม่ได้มาจากประชาชนมันมาจากเผด็จการ มันก็ยืนข้างเผด็จการไม่ฟังมันทำเหี้ยอะไรล่ะ นี่ผมวันนี้ผมอยากเห็นนักการเมืองแบบผมเนี่ยมีบ้างไหม ถ้าประเทศไทยมีนักการเมืองแบบผมคุณว่ามันจะดีขึ้นไหม กับระหว่างผมกับไอ้นักการเมืองจอมหลักการในสภาคุณว่าใครเจ๋งกว่ากัน ใครจะแก้ปัญหาประชาชนได้มากกว่ากัน ผมเบื่อไอ้พวกไดโนเสาร์นี่เต็มทนแล้วจะบอกให้ วันนี้ผมนึก กูทำอะไรไม่ได้กูนั่งไลฟ์สดเช้าไลฟ์สดเย็นเนี่ยนะ แต่แนวความคิดผมที่ออกไปทุกคลิปที่คนดูดไปเผยแพร่ต่อเนี่ยคนฟังทุกวันทุกวันเอ้ยแม่งไอ้เฮียมาร์คมันพูดมีเหตุผลไหม แต่สิ่งที่พวกมึงทำกันทุกวันเนี่ยวันนี้กูจะหักล้างด้วยสิ่งที่กูพูดทุกคืนทุกคืนเนี่ยว่าดูด้วยว่าสิ่งที่มาร์คพูดทุกวันกับสิ่งที่พวกมึงทำกันทุกวันเนี่ย นะตั้งแต่2475ทุกวันเนี่ย มันแก้ปัญหาให้ประชาชนได้จริงหรือเปล่า ผมไม่สนอยู่แล้วนะวันนี้นักการเมืองมันไม่เคยฟังผม มันด่าแม่งเข้าไป ดังนั้นพวกมึงควรจะฟังประชาชนให้มากกว่านี้ พร้อมยังรู้คุณจะลุกขึ้นมาสู้แบบผมอ่ะ วันนี้ผมเสียดายไงวันนี้ประเทศนี้มันไม่มีคนกล้ามากพอไง มันมีแต่คนที่รอแล้วก็เชียร์แต่คนที่เป็นแบบผมอะมันไม่มี ดังนั้นลุกขึ้นมาที่ครับ ทำแบบที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ ทำให้พวกนักการเมืองมันเห็นเลยวันนี้ประชาชนไม่ยอมแล้วนะเว้ย คุณดูนี่แม่งไอ้เหี้ยขับรถชนคนตายแม่งไม่ติดคุกหนีคดี อะไรก็วุ่นวายไปหมดยากลายเป็นปุ๋ยเป็นเกลือเป็นแป้งเป็นเหี้ยอะไรกันไปหมดเป็นสารส้มก็ยังมี เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันไม่เคยคิดถึงหัวอกประชาชนประชาชนก็ไม่ได้ควายนะเว้ย เขากินข้าวนะไม่ได้กินหญ้าพวกมึงทำอะไรมึงไม่รู้สึกละอายกันบ้างหรือไงวะ กลัวโดนอุ้ม ก็นอนอยู่เฉยๆ ก็หดหัวอยู่ในกระดองต่อไป เห็นไหม ถ้าคุณกลัวก็อย่าซ่านั่นเอง ถ้าใครไม่กลัวก็ลุกขึ้นมา เรื่องไพบูลย์นะ คุณก็คิดเองได้ไม่ต้องมาคุยเสียเวลาเปลืองน้ำลายคุยไปก็แก้อะไรไม่ได้ เพราะคุณยอมกันเองนี่ใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่ยอมสักอย่างอ่ะ นะทุกเรื่องที่ไม่เห็นด้วยค้านแม่งอย่างเดียวอ่ะไม่ใช่ยอมรับสภาพเป็นทุกวันนี้ เรื่องโต๊ะจีนกูไม่ยอม เรื่อง GT 200กูไม่ยอมประชาชนไม่ยอมต้องตรวจสอบต้องเอาต้องทดสอบต้องหาคนทำผิด ต่างประเทศติดคุกไปหมดแล้วทำไมไปเมืองไทยไม่ติดคุกสักคน แต่นี่ประชาชนส่วนใหญ่ยอมไง ไอ้คนโวยวายมีไม่กี่คนมันก็พลังไม่พอเนี่ยวันนี้ประชาชนมือเปล่า ดังนั้นการจะต่อสู้คนที่มีอำนาจคือต้องใช้ปริมาณคนไม่ใช่ใช้คนคนสองคนแล้วก็มีแต่กองเชียร์ ถ้าทุกคนช่วยกันสู้มือเปล่ามันก็สู้กับปืนได้หรอวะ วันที่20นี่ก็รู้เนี่ย เดี๋ยวก็รู้ไอ้เหี้ยว่าแม่ง เดี๋ยวก็รู้ไอ้คนไทยฉลาดคนไทยโง่นะจะเยอะกัน เดี๋ยวก็รู้20นี้ก็รู้แล้วจะได้รู้แล้วว่าไอ้คนต่างจังหวัดเนี่ย มันมีควายหรือคนเยอะกว่ากัน <laughs> นี่แหละคือบทพิสูจน์ เอาเนาะพอเนาะ ผมว่าก็เกือบ2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย อ่ะ สมควรกับเวลาเกรงใจหลายคนคงจะง่วงกันแย่แล้วตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วโอ้ตีหนึ่งแล้วพี่น้องเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ